สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไป หาปลาเท้าหาปลาแทน หาปลาเท้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่เราขับรถ เราขับรถก่อนเป็นคนถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ สิพากันไปเบิ่ง เสื้อกันหนาว ว่ามันสิได้บ่ เสื้อกันหนาวพี่น้อง ทุกสองตายายนี่ล่ะเสื้อกันหนาว ก็เลย ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนำพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้เห็นหน้าข่อยปานใดดอกเพราะว่าข่อยบ่ค่อยได้ออกทีวี เพราะว่ากล้องนี่มันได้แต่กล้องหน้ากล้องหลังมันบ่ได้นะพี่น้องอันนี้ถ่ายกล้องในตัวเพิ่น เพราะถ่ายกล้องในโอ้ยพ่อใหญ่ <laughs> อยู่บ่
Hey?
อยู่โยน
Oh, and you take me. Oh, thank you.
Oh.
No problem.
โอเค <laughs> อันพ่อใหญ่เราอันโยนนะเราหาวนะข่อยก็เลยอันเนี้ยก็เลยว่า นั่นข่อยก็เลย บอกให้เราอย่าหาวพ่อใหญ่เราว่าเป็นธรรมชาติก็บ่เป็นหยังเราว่าแนวนั้นข่อยก็บ่ได้ว่าหยังให้เรานะ นี่ล่ะพี่น้อง จังใดก็ สิพาไป เที่ยวห้างน่ะเนาะบ่ค่อยได้อยู่บ้านดอกถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อวานก็อยู่เบิดมื้อเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า สิพาไปอันนี้ก็ ถ่ายพอเจ้าของแต่ว่ามันสิได้บ่ได้ผมก็บ่รู้คือกัน นั่นล่ะ โอ้ย water down a lot honey.
Yeah.
Yeah, water down a lot. Good. ว่าอันน้ำทะเลลงพี่น้องน้ำทะเลลงมันเหลือแต่อันขี้ตมนะพวกขี้ตมพวกขี้ฝุ่นนี่หยังสินะ นั่นล่ะข้อยก็เลยอันนี้เข้าไปในอันอุโมงค์พี่น้อง ในอุโมงค์เพิ่นนะนี่ล่ะ จังใดกะ หยังล่ะพี่น้องโอ้ยจักสิเว้าอีหยังเนาะข้อยก็เว้าอีหยังบ่ค่อยสิอันทันสิคล่องทันสิเก่งอยู่พี่น้องเว้าไปตามธรรมชาติของเจ้าของนี่ล่ะ ว่า ไปไสมาไสเฮ็ดหยังเนี่ยส่วนมาก โรคโควิดโคเวิดนี่มันวิดวิดเวิดเวิดนี่ล่ะ ข่อยก็อยู่เรือนน่ะส่วนมากอยู่บ้านพี่น้องบ่ได้ออกข้างนอกก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปน่ะนะนี่ล่ะเฮ็ดกับคงกับข้าวกินกันแหน่ คุยกันไปแหน่สองตายายก็เว้ากันไปเล่นกันไปจั่งซี้พี่น้องก็บ่ได้มีหยังหลายดอกนั่นล่ะ ก็ ส่วนมากอยู่เรือนเนาะ เว้ากลับไปกลับมาเมียน โอ้ยมันไหลออกมาจากข้างในข่อยเนาะข่อยก็ต้องเว้าไปเนาะพี่น้อง นั่นละมื้อนี้ก็คือจังเป็นตาฝนสิตกนี่เด้พี่น้อง มืดตื้อๆเลยข้างหน้าบ่ มืด ข่อยก็เลยว่า มาเว้าให้ฟังว่าเจ้าของเฮ็ดอิหยังแหน่อยู่บ้านจั่งซี้นะพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดดอก ก็เฮ็ดเวียกตามสำบายนี่ล่ะ พ่อใหญ่ก็ขับรถพู้นเห็นบ่ สามีขับเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็จะเป็นคนนั่นนั่งข้างๆ ลาว <laughs> เมียเป็นคนนั่ง นั่นล่ะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายวิดีโอ จั่งใดก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ในคลิปนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้า ถ้ามีหยังดีๆ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังอีกต่อเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางนำแน่ สาวอุบลอยู่ต่างแดน ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ โอเค บาย love you bye.